ต่อจากวิดีโอหมายเลข 333 นะครับผมพูดตรงๆเลยว่าผมรู้สึกดีใจชัยโยแช่มชื่นอย่างมาก เพราะอะไรครับ มันเหมือนกับ คลายล็อกได้แล้วจริงๆ มันเหมือนกับทั้งชีวิตอะ สูตร 3 2 1 เนี่ยคือการปฏิบัติหรือวิธีการที่จะช่วยให้คนเราดีขึ้นชุมชนสังคมหน่วยงานอะไรดีขึ้นนะครับ ใครที่ย้อนกลับไปดูตั้งแต่วิดีโอหมายเลข 330 มาตามลำดับ แล้วผมก็ไปเจอ บทเรียนที่ล้ำค่าในวิดีโอหมายเลข 333 นะครับ จากนั้นเนี่ย มันเหมือนเส้นผมบังภูเขา มันง่ายอย่างนี้นี่เองพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยผมก็ตั้งใจทำงานให้ดี ตั้งใจใช้ชีวิตให้ดี แต่เส้นผมบังภูเขาก็คือใครก็แล้วแต่ครับ ท่านอาจจะคิดว่ามันต้องออกแบบเยอะ มันต้องเข้าใจเยอะ มันไม่ใช่ มันคือการไปทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จจริงๆ คืออะไรครับอย่างผมเนี่ย ผมก็ทำงานปกติ แต่สิ่งที่ผมจะทำแล้วสำเร็จจริงๆก็คือไปทำร่างกายและจิตใจเนี่ยให้มันสดชื่นแจ่มใสคึกคักตั้งแต่วันนี้แหละ แล้วแต่ง่ายๆนะ หุ่นมันก็ต้องดีขึ้น ความสดใสแต่ไม่เกี่ยวกับว่าผิวพรรณนะครับ ผิวพรรณเนี่ย ผมไม่เกี่ยว แต่ถามว่าถ้าเจอแดดหนักมากจริงๆทุกวันนี้มันก็ต้องใช้ครีมกันแดดนั่นแหละคือไม่เน้นในเรื่องของการเสริมสวย แต่เน้นในเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะสุขภาพจากภายใน คือไม่ได้เน้นว่าหุ่นดีหรอก แต่เราอายุ 50 แล้วเนี่ย จะ 50 แล้วเนี่ย เราต้องพัฒนากล้ามเนื้อเนี่ย มาเยอะๆ ให้กับร่างกายของเราประมาณนั้นนะครับ คือไม่ได้สนใจว่าจะต้องหุ่นหล่ออะไรหรอก แต่มันปั้นได้ คือปั้นกายและใจของตนเองให้ดี คือทำงานใช้ชีวิตไปตามปกติ ไม่ใช่ว่าให้มาทำเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย คือให้มาปั้นร่างกายตามผมนะครับ แต่ผมกำลังบอกว่าอย่างบางคนเนี่ยบอกว่า สิ่งนี้แหละ ฉันจะต้องไปฝึกทักษะการอ่าน การฟัง การเขียน แล้วก็ การพูดให้มันดี เพื่อที่จะได้เรียน ในชั้นมัธยมในชั้นมหาวิทยาลัยให้มันดีก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าฉันจะต้องฝึกเป็นคนที่ออมเงินให้ได้ในทุกๆวัน แต่ผมไม่อยากบังคับว่าจะต้องออมวันละกี่บาทนะครับ ไม่อยากให้เป็นการบังคับตนเอง แต่อยากให้รู้ว่า คนที่ออมเงินเนี่ยจะเกิดพลังของการออม ใจมันจะฝักใฝ่จดจ่ออยู่กับในเรื่องของเงิน เดี๋ยวจะเรียนรู้การลงทุนต่อได้เอง หรือบางคนอาจจะบอกว่าอยากจะไปฝึก ความสามารถสักอย่างหนึ่ง บางคนอาจจะบอกว่าอยาก กราบพระทุกวัน บางคนอาจจะบอกว่าตื่นเช้ามาขอบคุณเห็นคุณค่า เห็นความสำคัญตนเองทุกวัน ไปทำอะไรสักอย่างให้เป็นกิจลักษณะเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วสิ่งต่างๆมันจะตามมาเอง แน่นอนสิ่งนั้นเนี่ยต้องเลือกหน่อยนะครับ สิ่งที่เราจะทำอยู่เป็นชิ้นเป็นอันให้เห็นเลย อย่างผมเนี่ยตื่นเช้ามาทุกเช้า ผมก็จะงัวเงียมาละนวดตัวค่อยๆรู้สึกสดชื่นแจ่มใส จากนั้นก็อาจจะมีมาเข้าห้องน้ำบ้าง คือหลังจากนวดตัวอะไรเสร็จเนี่ยมีเข้าห้องน้ำบ้าง จากนั้นมายืนดูหน้าตนเองในกระจก แล้วผมก็จะบอกว่า ขนาดภาพเนี่ยยัง วาดได้ ผมมันจะปั้นร่างกายของตนเอง จิตใจของตนเองให้ดี ตามหลักจากวิดีโอหมายเลข 333 และวิดีโอก่อนหน้าทั้งหมดนะครับ มันจะ ดึงมาใช้อย่างเหมาะสม กับ กิจที่จะทำกับงานที่จะทำ กับตัวเลือกที่เป็นมั่นเป็นเหมาะ ที่เป็นกิจลักษณะที่เราเลือกนะครับ ก็ลองไปออกแบบลองไปทำตัวเลือกดูบางคนอาจจะบอกว่าฉันจะต้องมีสินค้า ชิ้นหนึ่ง ประจำตัวของฉัน สินค้านี้เนี่ยจะไปขาย ฉันจะต้องมีทักษะฝีมือ มีความเชี่ยวชาญ แบบนี้แหละ ในแบบของฉันแปลว่าอะไรครับ มันต้องใช้เวลาของการเริ่มต้น การเหนี่ยวนำตนเอง การดึงดูดตนเอง การมีใจรัก การรู้สึกดี แช่มชื่น กับเรื่องนั้นๆ โอ้โห ดีใจจริงๆนะครับ ที่ทำการบ้านมานาน ถ้าผมรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะ มันดีไปแล้วนะครับ คือ เคยเอาจริงเอาจังไหมเคย แต่มันไม่เคยไปถึงระดับ masterpiece อ่ะ ก็คือไม่ไปถึงระดับที่มันดีมันชั้นเลิศ เราภูมิใจตนเองขนาดนั้น นะครับ มันเป็นยาใจอ่ะ ผมคงเคยได้ยินคำว่าเพลงฮิวใจเนาะ แต่การที่เราไปทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย อย่างผมไม่ได้บอกว่าผมจะต้อง แน่นอนผมแช่มชื่นตอนนี้ ร่างกายผมก็ดีในระดับหนึ่งแหละ แต่ความว่าเป็นพุงเนี่ย มันก็ยังอยู่ ยัง มีปัญหาสุขภาพ เมื่อเย็นนี้เนี่ย ในวิดีโอหมายเลข 333 ผมเพิ่งบอกไปเนี่ย แสดงว่าเรายังมีจุดบกพร่อง มันยังไม่เข้มแข็งพอนะครับ แต่การที่ผมบอกว่า สิ่งที่เป็นกิจลักษณะแปลว่าอะไรครับ เราไม่กังวลเรื่องอื่นมาก อย่างแผนที่ผมบอกว่าจะทำเพื่อ ทำให้เกิด ไปตั้งอะไรต่างๆอ่ะ ตามที่บอกไปไม่พูดซ้ำแล้วกันนะครับ ไม่กังวล เพราะว่า ภารกิจสำคัญของผม ก็คือการทำให้ร่างกายและจิตใจทำงานร่วมกันแบบดีๆ คือจะปั้นกายปั้นใจให้ดี มองหน้าตนเองในกระจกทุกวัน ทุกวันตอนเช้า อาจจะทุกวันตอนเย็นด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มองตัวเองนะ ฉันจะปั้นในตัวนี้ให้ดี เท่าที่จะดีได้ แต่ไม่ใช่การที่จะต้องผมจะต้องไปเอาอะไรมาทา การที่ผมจะต้องไปอะไร มันคือการออกกำลังกายปกตินี่แหละ การที่ออกกำลังกายประกอบความรู้สึก ประกอบการที่ เรารักษาทรงของร่างกายให้ดี แต่ตามที่ผมกล่าวมาแล้วทั้งหมดนั่นแหละนะครับ เอาตามนั้นแหละนะครับ ก็ไปออกแบบเองนะครับ ไปเติม เต็มให้ดี พร้อมกับจิตเป็นใหญ่ ผ่อนคลายก็ได้ เอาจริงเอาจังก็ได้ มีความสุขก็ได้ มีความสนุกก็ได้นะครับ เห็นคุณค่า ให้ความสำคัญก็ได้ จิตเป็นใหญ่ครับ ตามนั้นครับ คือพูดไปมันจะยาว ลองเอาทั้งหมดที่ทำการบ้านเนี่ยมาใช้งาน มันเหมือนกับเราเรียนหนังสืออะ โอ้ยเรียนมาตั้งเยอะ เกรดก็ดี คะแนนก็ดี ได้ไปจบแล้ว แต่ไอ้ที่เรียนมาไม่ได้เอามาใช้เลย นั่นแหละนะครับ เอามาใช้ในผลงานชิ้นเอก ชิ้นดี ของท่าน ลองสักตั้งครับ คือลองไปเจอสักนิดนึง บางทีนะครับ เอาให้ง่ายกว่านั้นอีก เส้นผมบางภูเขามากกว่านั้นอีกก็คืออะไรครับ ลองท้าทายตนเอง หรือลองกำหนดตนเอง ให้ไปทำอะไรสักอย่าง ซึ่งมันไม่ต้องยากก็ได้ นะครับ เอาแบบง่ายๆก็ได้แบบไม่ต้องใช้สมองมาก ไม่ต้องลงทุนลงแรงมากก็ได้ ไม่ต้องเสียเงินสักบาทก็ได้ อย่างผมออกกำลังกายจริงๆแล้วก็ไม่ได้เสียเงินสักบาทนะ อย่างบางคนบอกว่าจะไปฝึกร้องเพลงเพราะๆให้ได้ คือเพลงซ้ำกันก็ได้ไง แต่ทุกวันฉันจะไปมีความสุขกับการร้องเพลง 1เพลงเป็นอย่างน้อย ก็ได้นะครับ หรือเอาแบบไม่ต้องเสียเงินเลยก็คือ ต่อไปฉันจะตั้งใจอาบน้ำแปรงฟัน และเข้าส้วมให้ดี ก็ได้นะครับ <laughs> ต่อไปฉันจะดูแลสุขอะไรนะความสะอาดร่างกายจากการอาบน้ำให้ดี แปรงฟันให้ดีอะอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือต่อไปฉันจะแบบ เป็นคนที่ ก่อนที่จะพูดอะไรออกมาเนี่ยจะคิดก่อน ก็ได้ทั้งหมด อันนี้ไม่ได้เสียเงินเลยนะครับ โอเคไหมครับ ต่อไปฉันจะนั่งสมาธิวันละอย่างน้อย5นาที ทุกวัน ลองดูนะครับ ไปหาอะไรทำที่เราทำอ่ะคือเราก็ต้องรู้สึกว่ามันดีแหละนะครับ ง่ายๆ บางทีมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรอ่ะโอเคแค่นี้แหละนะครับ ดีใจด้วยกับทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเปิดดูวิดีโอนี้แล้วก็จะบอกต่อวิดีโอนี้ ไปเท่าที่ท่านอยากจะบอกแล้วกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ